กลับเข้าสู่ช่วงของ Turn Pro กับห้องสมุดมารวยกันต่อนะคะ ถ้าเกิดใครจำกันได้เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงตัวพอร์ตหุ้นคงกระพันไว้ค้างไว้นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันต่อนะคะว่าถ้าเกิดเราอยากจะมีพอร์ตหุ้นที่คงกระพันเนี่ยมันหมายถึงอะไร และจะต้องทำอย่างไรบ้าง ท่านเดิมที่มาอยู่กับเราค่ะ รองศาสตราจารย์ดรอานัทลีมักเดชนะคะผู้อำนวยการโครงการ เอ็ม ไอ เอฟ ของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค้างกันไว้ครั้งที่แล้วนิดนึงว่าที่มาที่ไปของตัวหนังสือ แต่จริงๆแล้วพอพูดว่าพอร์ตหุ้นคงกระพันมันคืออะไรคะหุ้นคงกระพันหรือยังไง
อ่าครับขอบคุณครับคุณแตนครับ หนังสือของเราเนี่ยหน้าปกมียันลงไว้ด้วยนะครับดังนั้นซื้อแล้วเป็นสิริมงคลครับ
มียันด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> แต่แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้เล่นของนะครับ
ค่ะ
คำว่าคงกระพันเป็นอย่างนี้ครับคือไม่ว่าท่านจะเป็นนักลงทุนที่ช่ำชองในตลาดประเภทนะฮะวิเคราะห์หุ้นคุณค่าซื้อหุ้นพื้นฐานดีพื้นฐานแน่นเนี่ย
จะเล่นเร็วเล่นช้า
ครับผมเราจะสังเกตเห็นว่าทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงสัจธรรมข้อหนึ่งได้พ้นก็คือตลาดเนี่ยมีวัฏจักรของเขามีขึ้นมีลงนะฮะงั้นเวลาที่ตลาดลงเนี่ยอย่างเช่นตอนปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือตอนที่วิกฤตไม่ว่าจะอเมริกา hamburger crisis ปี สองพันแปด มันก็กระทบเมืองไทย
ค่ะ อืม
หุ้นมันตกทั้งกระดาน
อ
งั้นให้ท่านซื้อหุ้นพื้นฐานดียังไงราคามันก็ตก
ืม ตกตามอยู่แล้ว
นะฮะดังนั้นในแง่ของการสร้างพอร์ตหุ้นคงกระพันของเราเนี่ย
ค่ะ
เราสร้างกลไกที่เราสามารถที่จะคงกระพันก็คือไม่ตกตามตลาดหุ้นไปด้วย
อ๋อ
นะครับดังนั้นในโดยนัยยะนี้ครับผม
ก็คือถ้าเกิดสมมติ เซ็ต Index ของบ้านเราเนี่ยปรับตัวร่วงลงไป
ครับผม
พอร์ตของเราก็ยังสามารถที่จะคงเส้นเหมือนเดิมได้
ยังขึ้นได้ ใช่ครับผม
อ๋อถ้าเกิดแสดงว่าคำว่าคงกระพันในที่นี้คือทำอย่างไรให้เขาสามารถรักษาความเสถียรภาพของเขาไปได้เรื่อยๆไม่ใช่ว่าหุ้นที่คงกระพันขายไม่ออกไม่ใช่ใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ซื้อมาแล้วอยู่ในพอร์ตยาวนะครับครับ
แล้วอย่างนี้ในหนังสือนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างคะยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมหนังสือเล่มนี้จะมีอยู่ เก้า บทนะครับโดยที่
ค่ะ
ห้า บทแรกเนี่ยผมจะปูพื้นฐานในเชิงการแปลงทฤษฎีทางการเงินให้มาอยู่ในภาษาง่ายๆก่อน
อ
ส่วนอีก สี่ บทหืลังเนี่ยจะเป็นการประยุกต์กับข้อมูลในตลาดหุ้นไทยจริงๆให้เห็นว่าถ้าท่านลงทุนตามแบบที่หนังสือเล่มนี้แนะนำในตลาดหุ้นจริงๆของเราเนี่ยเราสามารถทำกำไรได้เราสามารถผ่านช่วงวิกฤตที่ตลาดหุ้นตกแต่เราไม่ตกตามตลาดหุ้นได้ด้วย
ม อืม ยังไงคะ
นะครับ โอเคครับผมขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปกติเวลาที่นักลงทุนเนี่ยนะฮะเอาประเภทแบบมืออาชีพเลยผู้จัดการกองทุนต่างๆเนี่ย
กองทุนค่ะ
เวลาที่เขาจัดพอร์ตกันเนี่ยเขาจะพูดถึงค่าความเสี่ยงของพอร์ตตัวหนึ่งที่เรียกว่าค่าเบต้า
อืม อืม
ค่าเบต้าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นค่าที่เปรียบเทียบกับความผันผวนของตลาด
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเบต้าของพอร์ตของเราเท่ากับ หนึ่งจุดห้า หมายความว่าถ้าตลาดขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าของหุ้นในพอร์ตของเราโดยรวมจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าตลาดตก
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราก็จะตก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่าตลาด
อ๋อ
ตามระดับนัยยะของเบต้าอันนี้
ค่ะ
ฉะนั้นแนวความคิดของผู้จัดการกองทุนแบบดั้งเดิม เขาก็จะปรับค่าเบต้า เช่นถ้าเผื่อผมคิดว่าตลาดจะตก แทนที่ผมจะตั้งค่าเบต้าไว้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า หรืออะไรที่มากกว่า หนึ่ง ผมอาจจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดห้า
อืมให้ไหม
งั้นถ้าตลาดตกจริงๆ ผมตกแค่จุดห้า แต่ถ้าเผื่อผมคาดผิดตลาดดันขึ้น ผมก็จะขึ้นน้อยกว่าตลาด ผู้ถือหน่วยของผมก็จะด่าผมอีก
อ๋อ <laughs> ทำไมไม่ขึ้นตาม
แล้วก็ต้องยอมรับใช่ครับว่าก็จะมีทฤษฎีทางการเงินที่ว่าด้วยประสิทธิภาพตลาดทุนนี่อีกนะครับ ที่ผมเรียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะตลาดได้ตลอดเวลา แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือจริงๆแล้วไม่มีใครในตลาดที่สามารถที่จะไปคาดการณ์ได้หรอกครับว่า เซ็ต ห้าสิบ Index อาทิตย์หน้าจะขึ้นหรือจะลง
จะขึ้นกี่จุดจะลงกี่จุดไม่ไม่มีแน่นอน
ผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องบอกจุดด้วย เอาแค่บอกว่าขึ้นหรือลง
ขึ้นหรือลง
เพราะถ้าเผื่อท่านสามารถบอกอย่างนั้นได้ การลงทุนที่ทำให้ท่านรวยเร็วที่สุดก็คือซื้อหรือขาย เซ็ต ห้าสิบ Index Futures
อ่า
ท่านไม่ต้องไปซื้อหุ้น ถ้าท่านทำนายทิศทางแล้วท่านถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่
ค่ะ
แต่มันไม่มีใครทำได้ไงครับแล้วทฤษฎีก็บอกว่าจริงๆไม่มีใครสามารถทำได้ตลอดเวลา
อืม
บางครั้งเหมือนซื้อหวยอ่ะ
อืม
มันก็มีการหวยถูกบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ใช่จะมา
ใช่ค่ะ
confirm ว่านั่นคือความสามารถของเราในการที่จะทำนายทิศทางตลาด
อ่า
นะครับ มีการศึกษามาเยอะมากมายครับผม แล้วก็ทั้งในต่างประเทศและในไทยก็มีเยอะครับผมว่าตลาดไทยก็มีประสิทธิภาพในแง่ที่ว่าไม่มีใครสามารถทำนายการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นหรือทิศทางตลาดได้ล่วงหน้าครับผม
อืมแล้วถ้าเกิดเราดูภาวะตอนนี้ล่ะคะตัวของตัวพอร์ตเองทำยังไงที่เราจะมีวิธีการทำให้พอร์ตของเราเนี่ยกลายเป็นพอร์ตหุ้นคงกระพันได้บ้างอะคะ
ครับ ครับผม แนวความคิดกว้างๆของพอร์ตหุ้นคงกระพันเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งแนวคิดหลักๆ โดยการเอาสองทฤษฎีมาผสมกันนะครับ ทฤษฎีแรกก็คือเป็นทฤษฎีของเรื่องของการจัดพอร์ตลงทุน
อืม asset allocation
นะครับ ใช่ครับผม แต่ asset allocation โดยทั่วๆไปจะพูดถึงการเลือกหุ้น และให้มีความเสี่ยงที่มันหักล้างอะไรกันทำนองนั้นนะครับ ซึ่งจริงในหนังสือเล่มนี้ก็จะกล่าวถึงทฤษฎีนี้ด้วยเหมือนกัน แต่เราพูดถึงการจัดพอร์ตการลงทุนแบบใหม่เพื่อให้มันคงกระพัน
อืม
การจัดพอร์ตแบบใหม่เนี่ยจะเป็นการที่จะมองดูว่านะฮะถ้าเผื่อเรามองว่าหุ้นกลุ่มหนึ่ง มันน่าจะมีราคาสูงหรือต่ำเกินไป
ราคามันน่าจะโตขึ้นได้
ใช่ ถ้ามันมีราคาสูงเกินไป
อืม
เราอยากจะ short หุ้นหรือขายหุ้นกลุ่มนั้นโดยที่เราไม่มีหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราสามารถ
อ๋อ
short หุ้นได้นะครับอันนี้
ได้ค่ะ
นะคุณแตนคงให้ความรู้ท่านผู้ชมนะฮะได้
ค่ะ
ถ้าท่านไม่เข้าใจท่านสามารถติดต่อโบรกเกอร์ของท่านนะครับ การจะ short หุ้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการวางเงินหรืออะไรต่างๆนะซึ่งหลักเกณฑ์ตรงนี้ท่านติดต่อถามโบรกเกอร์ได้
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเผื่อเราคิดว่าราคามันสูงเกินไปเนี่ยเราไม่ควรไปซื้อมันแต่เราควรจะไป
อืม
short มันด้วยซ้ำนะครับ แล้วพอราคามันตกเราค่อยไปซื้อคืน
ก็ถ้าพูดให้ถูกคือเหมือนยืมหุ้นมา
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
กับอีกหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราอาจจะเห็นว่าราคามัน นะฮะต่ำเกินไปในหุ้นพวกนี้เนี่ยก็คือเราเข้าไปซื้อมันนะฮะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจในแนวความคิดที่หนึ่งของการจัดพอร์ตหุ้นแบบนี้อย่างที่ผมเรียนนะฮะการที่เราซื้อหุ้นต่างๆเข้ามาผสมอยู่ในพอร์ตของเราเนี่ยสุดท้ายเราก็จะได้ค่า beta ค่าหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลงตามตลาดนั่นหมายความว่าเราก็ต้องเข้าไปผจญกับวังวนของการที่หุ้นตกหุ้นขึ้นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
อันเดิมๆยึดตามเซตของเราไป
อ่าเราก็จะไม่คงกระพัน
ค่ะ
ดังนั้นเราจะคงกระพันได้ยังไงคำตอบก็คือจริงๆเราไม่ได้สนใจค่า beta แต่การที่เรา short หุ้นกลุ่มหนึ่งแล้วซื้อหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งไว้ภายใต้เงื่อนไขที่ตรงกันข้ามกันนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อในทฤษฎีที่สองว่ามันความว่าตรงกันข้ามกันหมายความว่าไง
ค่ะ
การที่เรา short หุ้นกลุ่มหนึ่งและซื้อหุ้นกลุ่มหนึ่งไว้นั่นหมายความว่าไอ้หุ้นที่เราซื้อไว้เนี่ยคือหุ้นที่ราคาต่ำไปไอ้หุ้นที่เรา short ไว้คือหุ้นที่เราเชื่อว่าราคาสูงไป
อืม
นึกภาพออกนะครับดังนั้นด้วยวิธีการอย่างนี้เนี่ยถ้าสิ่งที่เราคาดไว้ถูกต้อง
อืม
เราก็จะได้เงินเพราะหุ้นที่ราคาที่เรา short ไว้มันจะต่ำลง
ค่ะ
นะฮะอันนี้เราก็ได้กำไรมาช็อตหนึ่งไอ้หุ้นที่ราคาที่เราคิดว่าต่ำไปมันจะสูงขึ้น
สูงขึ้นก็ได้กำไร
ที่เราซื้อไว้เราก็จะได้กำไรอีกหนึ่งดังนั้นกำไรมันจะเบิ้ลกัน
อ
นะมากกว่าที่จะทำขาใดขาหนึ่ง
ื ม
แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือแล้วถ้าตลาดหุ้นตกล่ะ
ถูกค่ะ
สิ่งที่เราคิดไว้ถูกต้องทุกประการแต่
มันตกหมด
โชคร้ายมันตกนะฮะเนื่องจากสาเหตุที่ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทเหล่านี้เลยเช่นเกิด hamburger crisis ในสหรัฐอเมริกา
ตกกันหมด
ตกกันหมดรวมทั้งเมืองไทยอย่างนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเผื่อเราทำการซื้อหุ้นที่เราเห็นว่าราคาต่ำเกินไปอย่างเดียว
ค่ะ
เราขาดทุนแน่นอน แต่อย่าลืมเรามีพอร์ตที่เรา
อืม
short ไว้ด้วย
ค่ะ
พอร์ตที่เรา short ไว้แล้วตลาดหุ้นตกมันจะช่วยพยุงเพราะพอร์ตนี้มันจะได้กำไรขึ้นมาครับผม
ช่วยพยุง ค่ะ
นะฮะดังนั้นก็ด้วยแนวความคิดอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดภายใต้ภาวะที่หุ้นตกได้
อืม
อันนี้ประเด็นที่สองท่านผู้ชมก็คงจะมองแล้วว่าโอ้มันง่ายแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ไหม
ถูกต้องมันง่ายแค่นี้แต่ว่ามันยากตรงจุดที่สอง
ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้หุ้นที่ต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปเนี่ย
มันหายไง
มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขยังไงใช่อย่างที่คุณแตนว่ามันหาอย่างไรใช่ไหมครับซึ่งการหาอย่างไรเนี่ยทฤษฎีที่สองของเราเนี่ยนะครับจะเป็นทฤษฎีที่ในในทางการเงินเราเริ่มเกิดแนวความคิดใหม่อย่างนี้ครับเราค้นพบว่าแม้ว่าเรื่องของทฤษฎีประสิทธิภาพตลาดทุนเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะได้รับการสนับสนุนในการศึกษาในหลายๆงานวิจัยก็ตามนะครับแต่มันก็เกิดภาวะนะฮะที่เกิดกำไร
มันไม่เป็นตามนั้น
เกินปกติได้โดยที่หาคำอธิบายไม่ได้
อืม ไม่ได้
นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในแต่ละวันในสัปดาห์
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน นะฮะหุ้นจะขึ้นวันศุกร์แล้วตกวันจันทร์
ไม่ทุกอาทิตย์
เป็นลักษณะอย่างนี้หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์เดือนมกราคมนะฮะก็คือหุ้นจะตกเดือนธันวาแล้วก็จะมาขึ้นใหม่เดือนมกรา
อืม ขึ้นตอนมกรา
คือ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอเขาหาคำอธิบายไม่ได้เขาเลยเรียกรวมๆกันว่าเป็นปรากฏการณ์ anomaly ผมเรียกให้เวอร์เล็กน้อยผมเรียกว่า
อืม อันโน
ปรากฏการณ์เหนือทฤษฎีคือทฤษฎียังหามาอธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไร
ค่ะ อ่า
เป็นปรากฏการณ์ anomaly แปลเป็นภาษาอังกฤษตรงๆก็คือประหลาดเป็นการประหลาดมันประหลาดยังไงเพราะว่าถ้าเผื่อผมบอกว่าหุ้นตกปลายเดือนธันวาแล้วขึ้นทุกต้นเดือนมกราคม แค่ผมบอกคุณแตนหรือท่านผู้ชมคนเดียวเท่านั้น สิ่งที่เราควรทำทำไงครับ เราก็คือ
เราก็ยังไม่ซื้อ
เราคือควรซื้อเดือนธันวา
มกรา
เพราะมันตกเดือนธันวาแล้วเอาไปขายเดือนมกราที่มันขึ้นถูกไหมฮะ
เพื่อมาขาย อืม
ซึ่งแค่เราคนเดียวทำอย่างเงี้ย ราคามันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไป พอเราทำได้กำไรคนอื่นตามเรา ปรากฏการณ์นี้มันก็ควรจะหายไป มันไม่ควรเกิดปรากฏการณ์เดือนมกราคม
อืม
แต่แม้กระทั่งทุกวันนี้ในการวิจัยก็ยังเกิด
แบบเดิม
ปรากฏการณ์เดือนมกราคมขึ้นมาได้อีกไม่ได้หายไป นะฮะ ดังนั้นอันนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่เราสามารถใช้ในการเลือกหุ้นได้
อืม
นะฮะ
ซึ่งจริงเงื่อนไขพวกนี้มันมีเยอะมากเราต้องศึกษาหาความรู้
เยอะมากครับผม ใช่ครับ
อย่างน้อยๆเลยก็คือในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีการเขียนบอกไว้ด้วย
ใช่ครับ อย่างน้อยสี่ปรากฏการณ์
ในระดับหนึ่ง จะได้เรียนรู้ตัวตลาดไปพร้อมๆกันและสามารถปรับพอร์ตหุ้นของเราให้คงกระพันได้
ใช่ครับผม
โอ้ยเสียดายวันนี้เวลามีน้อยจังเลยอะ
ครับผม
ยังไงครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาอาจจะได้คุยกันถึงเจาะลึกมากกว่านี้แล้วกันวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะทางดรอนันต์ขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะอย่าลืมว่าหนังสือมีไว้เปิดขึ้นมาอ่านแค่นั้นความรู้ก็จะเป็นของเราแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกับทีน่ากันค่ะ